สวัสดี เอฟ ซี เอ้ย เก็บบักม่วงถอดถุงแล้วนี่ เก็บบักม่วงสิห่อแล้ว รอบนี้เป็นรอบสุดท้าย เบิดละบาด เบิดบักม่วงกินละบาดนี่ สิเก็บ เก็บผลผลิตละบาดนี่ ว่าสิจ่งผมสิฮอดเข้าพรรษา มันบ่ฮอด มันหล่นถิ่มเบิด มันหล่นถิ่มเบิดก็เลยเอาออกมาตัวบัด ย้านบ่ได้กิน เอาไปก่อนก็ได้ เอาไปทำบุญก่อนเข้าพรรษาก็ได้ มันสุกก่อนซะแล้ว พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอัน แต่ว่าก็แก่นแก่นหรอวะ แก่นอยู่ เหลืองซื่อๆ เด้อ แก่น เหลืองซื่อๆ อืม งาม หมดบักม่วงละบาดนี้ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว อืม